คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอียนวัดป่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นทีเด็ดวิ่งบนครับทีเด็ดวิ่งบนครับเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับ คลิปที่แล้วก็เป็นทีเด็ดวิ่งล่างครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นทีเด็ดวิ่งบนครับนี่ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ <coughs> เผื่อว่าคนไหนอยากจะนำไปเปรียบเทียบสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ครับอีกไม่กี่วันนี้ครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยครับเริ่มคลิปสูตรของเราไม่ซับซ้อนครับไม่ซับซ้อนครับสูตรง่ายๆครับเพราะแต่ละงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้เราจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆครับสูตรจะไม่ซ้ำกันนะครับสูตรจะไม่ซ้ำกันนะครับ สำหรับสูตรของเราสำหรับสูตรวิ่งบนนี้ก็เราก็จะนำเลขท้ายรางวัลที่1ครับเลขท้ายรางวัลที่1งวดที่แล้วครับก็คือ898นะครับ898ครับรางวัลที่1ครับ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนก็ออก3 4 5 8 9 8ครับเราก็จะนำเลขท้าย3ตัวครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยครับก็คือ898นี่ครับ <coughs> เราก็จะนำมา คูณครับคูณกับเลขหน้าครับเลขหน้า ของงวดที่แล้วครับเลขหน้า ของงวดที่แล้วก็คือ3 2 8ครับนี่ก็คือเลขหน้าของงวดที่แล้วนะครับ เราก็จะนำมา คูณครับนี่ก็จะเป็นสูตรคูณกับสูตรบวกนะครับ8คูณ3ครับเราก็จะนำ8หลักร้อยครับ8คูณ3หลักร้อยครับ8 3เท่ากับ24ครับ8 3 24ต่อไปครับเราก็จะนำ9หลัก10ครับ9คูณ2ครับ9คูณ2 9 2 18ครับ นี่ก็จะเป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอียนวัดป่าครับที่เด็ดวิ่งบนครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ8ครับ 8หลักหน่วยคูณ8หลักหน่วยครับ8คูณ8 8 8 64ครับ8 8 64ต่อไปครับ เราก็จะนำ8ครับ8หลักร้อยครับ8หลักร้อยมาบวกกับ3หลักร้อยครับ8บวก3เท่ากับ11ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ9หลัก10เนี่ยครับมาบวกกับ2ครับ2หลัก10 9บวก2เป็น11ครับ11 2ตัวแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ8หลักหน่วยครับ มาบวกกับ8หลักหน่วยครับ8บวก8เป็น16ครับ16ครับ เมื่อเราได้ตัวเลขที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะนำตัวเลข ทั้งหมดที่เราทำได้นี้มาบวกกันนะครับนำ ตัวเลขที่เรานี่ทำได้มา บวกกันนะครับ <coughs> เราจะไม่บวกเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราจะบวกเป็นตัวเลยครับ2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9ครับ2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9ตัวเลขตัวแรกที่เราได้ครับ ก็คือเลข9ครับ ต่อไปครับ4บวก8เป็น12 12บวก4เป็น16ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขตัวที่2ครับ แต่ละงวดนี้สูตรของเราจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะไปดูคลิปเก่าๆว่าทำไมสูตรไม่เหมือนกันครับแต่ละงวดนี้ครับ พอเราจะดู วันที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วก็วันจันทร์วันอังคารอย่างนี้ครับเราจะดูวันที่ครับแล้วก็จะนำตัวเลขมาครับ ทำนะครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำตัวเลขที่เราได้มาบวกกันครับ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3ครับ เป็น1บวก1เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8ครับ เราก็ได้ตัวเลข4ตัวที่ เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำมาคูณครับคูณ เราจะนำ9ครับ9คูณ16นะครับ ตัวเลขที่เราทำได้ครับ9คูณ16 9คูณ16เท่ากับ9 16 9เป็น144ครับ ตัวเลขตัวแรกที่เราได้ครับต่อไปครับเราก็จะนำ3มาคูณ8ครับ3คูณ8 3 8 24ครับ3 8 24นี่ก็จะเป็นสูตรคำนวณตัวเลขของ เอี้ยนวัดป่านะครับ3 8 24เมื่อเราได้ตัวเลขที่เราต้องการแล้วครับ เราก็จะนำ ตัวเลขที่เราทำได้ครับก็คือ144ครับ144มาคูณครับ24ครับ144คูณ24ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ144คูณ24ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3,456 โอ้โหตัวเลขสวยมากเลยครับ 3,456 3 4 5เลยครับ6เลยครับ นี่ก็คือตัวเลขที่เราได้ครับ สรุปสูตรคำนวณตัวเลขหรือทีเด็ดวิ่งบนครับทีเด็ดวิ่งบน งวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับ2568ครับของเอี้ยนวัดป่าครับทีเด็ดวิ่งบนครับ เมื่อเราทำได้ทั้ง4ตัวแล้วผมจะตัดให้เลยครับตัดให้ตัวที่ผมชอบนะครับ วิ่งบนครับ ให้เราเน้นไปที่ เด่นไปที่ 6 ครับ ส่วนตัวรองครับ รองให้รองไปที่ 4 ครับ เด่น 6 รอง 4 ครับ เด่นครับ รองครับ เป็นไงครับ ถูกใจเฮียเจ๊เจ๊พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆและพี่น้องทั้งหลายหรือเปล่าครับ ถูกใจหรือเปล่าครับ ถูกใจก็จัดครับ ขัดใจก็ผ่านนะครับ นี่ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ วิ่งบนนะครับ ทีเด็ดวิ่งบนครับ เด่นก็คือ 6 ครับ รอง 4 ครับ เด่น 6 รอง 4 ซึ่งตัวเลขที่เราทำได้ก็คือ 3 4 5 6 ครับ ก็คือผมตัดให้เลยครับ ตัดก็คือตัด 4 ครับ กับ 6 นะครับ แต่ว่า 4 ตัวนี้ออกได้หมดครับ 4 ตัวนี้ออกได้หมดครับ ถ้าบางคนไม่ชอบ 4 กับ 6 ก็จะเป็น 4 กับ 5 ก็ได้ครับ หรือ 6 กับ 5 หรือ 5 กับ 3 ก็ได้ครับ ทั้ง 4 ตัวนี้ครับ ส่วนมากผมจะตัดวิ่งเนี่ยผมจะตัดหลักหน่วยกับหลักร้อยครับ หลักหน่วยกับหลักร้อยครับ ถ้าบางคนเขาก็จะเอาหลัก 10 กับหลักร้อยครับ หลัก 10 กับหลักร้อยนะครับ อันนี้ครับ แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบครับสำหรับตัวผมนี่ผมก็ให้เด่น 6 ครับบนครับเด่น 6 รอง 4 ครับ สรุปครับทีเด็ดวิ่งบนครับไปวิ่งไปที่ 6 ครับ 6 ครับ1อ16พฤศจิกายน 2568 นะครับ ให้เด่นไปที่ 6 ครับ คือวิ่ง 6 ครับ ตัวรองก็คือ 4 ครับ เด่น 6 รอง 4 นะครับ ถ้าถูกใจก็จัดครับ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านครับ ถ้าไม่ชอบก็รับชมเฉยๆก็ได้นะครับ รับชมเฉยๆก็ได้ครับ ซึ่งตัวเลขที่เราทำได้ 4 ตัวครับ 4 ตัว ผมก็จะตัดหลักหน่วยก็คือ 6 กับหลักร้อยครับ หลักหน่วยกับหลักร้อยครับ หลัก 10 กับหลักพันนี่ผมตัดออกเลยครับ 3 กับ 5 ก็คือตัดออกครับ ไม่ชอบครับงวดนี้ไม่ชอบ 3 กับ 5 ครับ ชอบ 4 กับ 6 ครับ ถ้าใครชอบ 3 กับ 5 ก็เอา 3 กับ 5 ก็ได้ครับสรุปทีเด็ดวิ่งบน 16 พฤศจิกายน 2568 ก็คือเด่น 6 รอง 4 ครับ เด่น 6 รอง 4 ครับ จะเป็น 16 46 69 76 ก็สามารถเป็นไปได้หมดนะครับ ก่อนจะจบคลิปครับ ก่อนจะจบคลิปเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ